ฮอดบ้านน้องแปนแล้วค่ะ พี่น้อง พอลุงแล้วมาถ่า ความจริงก็ลงมาแล้ว
สวัสดีจ้า
เออ สวัสดีใหม่ค่ะ
เมื่อวัน
เอาเอาเดี๋ยวก่อนใหม่แล้วค่ะเด้อโอ้ยยังบอกโอ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้โหโหเนี่ยมันจะจ่อยหลานสาวเจ้าของเองตัวดู
เออโอ้ โอ้ย
จะเหลือใจ
เอาขอบคุณค่ะนี่
อ่า
นี่ค่ะพอลุงพอลุงมาหอดแล้ว
โอ้ว่าจะใจร้านสาว
โอ้ ว่าจะใส่ร้านสาว
หลานสาวมีอยู่
เนื้อจอย
โอ้ยของ
มีอยู่แล้ว
บอก
ของป้อม
อันนี้ก็ของปลอมเหมือนกัน
อันนั้นที่ของแท้แม่ของ
อืม
ไปไปเฮียน
ไปไป
ไป
ไปเฮียน
เฮือน ไป
ไปเอาฮับไปไว้
ไปไปเฮือนวันนี้
แดกตลาด
ไปหาหอดแล้ว
ไปเอาคู่มาคู่
บ่แม่นหลังนี้เด้อค่ะ พี่น้อง <laughs> เอาครูไปใส่หยังไปใส่ป้า
ไม่ใช่ป่ะ
บ่มีแต่ป้าแดกแล้วนี่ป้าป้าดิดินบ่ได้
อุ้ยเจ้าคู่ยีถือคู่ คู่เครื่องเต็งโต
เครื่องเธอครูเครื่องแต่งตัว <laughs> เอาครูให้ยายแน่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตา
เอาคู่
ไปอุ้ยเหือนงามเนาะ
คู่แย่มา อืมเฮ็ดนี่เฮ็ดเดิม
โอ้ยได้แต่ลิปสติกแล้ว
บ่ได้มี แต่ ไปมา
แล้วได้คู่ได้ได้
หมาตัวนี้คือเท่แท้
ได้ยัง เออเนาะไปไปไปเฮือนพ่อลุงก่อน
เราอยู่หมองเจริญทุน
อยู่บ่งเจริญยังวะ
อันนี้ว่า
แต่ว่าไหปลาแดกนี่เต็มเพียบ
นะ
อืมเอา
ซุ่มมัน
เอาจอกจอกกาแฟมาแน่
ไปกรุงเทพว่าเขาว่าถามเงินมาฮอดไปบ่ทันบ่ทันฮอดแล้วว่าเห็นอยู่ซั่นเนาะ
อ๋อ ตี
ไอ้
เอาจอกกาแก้วกาแฟมาแน่วิทย์นี่เนื้อราสีสมนี่
โอ้
นี่ ยังวะ
เจริญเจริญ
นี่บ้านน้องแปนเด้อค่ะพี่น้อง
อุ้ยเราปลูกไว้เลย
จังสีว่ะแล้วปลูกก็สีเลย
ปั่นน้องนอน
นี่
อ่ะ
นี่ยังนี่
บ้านน้องหกบ้านน้องหก
บ้านน้องหกโอ้พักแปน
โอ้
พักหอมปีไป
แม่แม่โอ้บ้านน้องหกแล้ว
ตะกี้เรา ตะกี้เราเลี้ยงหนู
ในงานปล่อย
อืม แน่นอนแน่นอน
พี่แล้วหนึ่งของเขาไว้แล้วนี่
โอ้ยเต็มตีบ
อื้อหือ
บ่ต้องเก็บดอกพ่อบ่เป็นหยัง
บ้านน้องหกแล้ว
อืมบ่ต้องเก็บบ่ต้องเก็บบ่ต้องเมียนเอาอันนี้
อืม
เศร้าเลี้ยงละมั่งหนู
เราเลี้ยงแล้ว
อืม
เอากบเอากบตัวนี้โอ้โหนี่
หยังอ่ะ
กบ
อุ้ยกบอีหยังอยู่นำบัดนี้
ฮะ
หึกบพอพันธุ์แม่พันธุ์นะ
บ่พอเอาอันมาจำมาพี่
ติอืมสถานที่ก็บ่ค่อยกว้างเพราะว่าเป็นบ่องบ้านเจริญค่ะ พี่น้องตรงปลูกอีหยังเราก็ปลูกในกระถางจังซี่
เออคืออยู่ในตลาดนี่เขาเราอยู่ในตลาดเนาะ
แล้วในตลาดบ้านน้องแป้นเจริญมาหาเราเขาเจอว่าโอ้ยเขาเจอบ่หารมาหาดอกไอ้เขาเจอคันมาอยู่นี่บ่หันมาอยู่ดอกอีหยังก็แต่ใส่เงินซื้อไปว่าคันแม่นแต่ว่าหาได้อยู่ไปทงไปทาเจ้าของ
อืม ไก่
อืม
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
หยังอ่ะ กบ
บ่ได้เอาเออบ่ได้เอาอาหารให้กินเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่พ่อเลี้ยงจังสี่นะ
อืม
อันนี้พ่ออยากเด้
เออ
มึงบ่หารกิน
บ่พอกล้ากิน
บ่กล้ากินหึ
เดี๋ยวก็ปล่อยเลย
บ่อยากอืม
อืม
เลี้ยงง่ายๆเนาะ
อืมบ่กล้ากินบ่ทันได้บ่กินบ่ให้กินเนี่ยแต่มื้อวานพุ่น
นะ
วันนี้เรียกก็ปล่อยเลยสิ
อืม
อืมเบิ่ง
อืม
เอออืมอืมเออ มีหนามมันก็ลงหนามเนาะกันมาอะไรนี่มันก็เขาง่ายเนาะโอ้พูดพูดมันสิออกมาล่ะ
อืม
อืม
เยอะมาก
อืม มาแม่ป่าบ่อยู่เด้อค่ะ แม่ป่าไปหยังก่อไปไส
ไปงานศพไอ้
อยู่อยู่
นครนายก
อยู่นครนายกปกติคันแม่ป่าแล้วอยู่แม่ป่าแล้วแล่นตอดแล่นเอานั่นเอานี่มาให้กินให้ยาก แต่ว่าถ้าเจอมากินเขาวมาแล้วบ่กินบ่ได้เพราะเพราะว่าสันกินยาบ่กินเบาหวานเนาะก็เลยกินมานำทาง
อ่า
นะ
เออแล้วปู
สวัสดีค่ะ
สวยแต่ว่า
สวยเทวาสวยกว่าเก่าติ
เออ
คนสวย
แอกอยู่ไสโอ้
หืออยู่ในตัวเมืองคือมีปลาแดก
ได้เลยแล้ว ได้เลยแล้วรักของประเดกอุ้ยตัวแดงจึ้งคืงนี่แมนเบิด อืม
นี่ทางทั้งลมทางทั้งลมเรียกเอาเบิ่งเรียกเอาทั้งลม
อยู่ในตัวเมืองก็มีปลาแดก
บ่หูแล้ว
ว่า
อีอีแม่ป่าสั่งว่าจะไดสั่งใดคันนี้
เอออัน
อันนี้ลามา
คันมันงามคันมันงามก็เอาลูกคันมันอันเบิ่งเบิ่งมันงามก็เอาหมดเลยนั่นน่ะเอาไปหมดนั่นน่ะ
อุ้ย
บ่เป็นหยังบ่อึดปลาแดกกินนั่นน่ะ
โอ้ยจะเอาไปเบิดจะไดล่ะ
เอาไปตัวบ่เอาไปเลย
เดี๋ยวให้เขาอันนี้ก่อนจะคอยมาจุ่ม
ให้โจ้เบิงเบิง
มาเบิ่งตาน
มาหัวแต่ผู้ชาย
เออ
ไอ้
นั่งเล่นนั่งหัว คุยกันค่ะพี่น้อง
เลิศมาบ่ว่าซั่นว่า
มา
มาอยู่ว่าซั่นดอก
อีเลิศไปจากไหนไปด้วย
อืม
ขึ้นเขาลงห้วยก็ไป
ไปได้เบิดคุณยาย
สมมุติก็พอได้เมิด
ไปจะปองเจ้า
นั่นนั่นอ่าเราสิกิน
เออ
เออตีคันนี้แม่อยู่นี่คุยสนุกสนานเด้อ
เออ
เออ
ค่ะเด้อพอดีแม่บ่อยู่ก็เลยอันนี้แหละจักหน่อยสิขนปลาแดกขึ้นนั่งพักจักวางจักข้าว
อย่าเลยบ่เห็นรอยมันเหี่ยวตัวนี้
เออนั่งเศร้าเมื่อยก็ตัว
เพราะว่าเพราะว่าสิได้อันนั้นสิได้แวะหาเห็ดอยู่เมืองสวงอยู่ <laughs> ขากลับ
ขากลับ
อีพ่อไปนำเด้อจักมือจักคืนจักคอยอันนี้ ไปนอนอยู่
แต่บ่
กูตินี่
บ้าน
ปิดปิดเงื่อน
เน้นแห้ง
หัวหน้าก่อน
ไว้เลยเนาะ ปิดเงื่อนไว้บ่
ไหว
เมืองสวงไหนสิกลับเส้นพญา
นะ
ไปนี่ทั้งนี้ลัดกลัว
นี่ไปนี่ไก่กลัว
นะ
เออ
อันนี้ก็ไก่ได้เว้าถึงมา
ไปสารคามไก่กลัวเขาวะเออ
นะ
ไต่คือกันทั้งไปทั้งใดก็ได้มั้ง
อืม อีแวบ้านบ่ล่ะฮะ
บ่ได้แวะดอก
ไปห้ามพ่อ
บ่ได้แว บ่ได้เอาเห็ดมาเนาะบ่ได้เอาเห็ดมาฝากก็เลยบ่ได้แวดอกใกล้ๆหนึงเว้าถึงกันมากาฬสินธุ์เฮาแวกินข้าวนำประมาณยี่สิบนาทีสามสิบนาทีจอดกินข้าว
ถ้าจะตีที
ทาแป้งก็
ทาเอออย่านั้นนั่นมาตื่นทัน
อืมทาอีกทาทาไปอีกทาไปอีกทาไป
ก็เลยโทร ถ้าไปอีกงามบ่
อ่าสับพับพับพับ
พ่อท่านได้เฮ็ดหัวเด้
บ่เป็นหยังพ่อเออ
แต่ว่าเอาเสาขึ้น
โอ้ย
เบิ่งกันตาสิไปแล้ว
แล้วไปแล้ว
นางงามคือบ่ทาคอแน่
ข้าจะหนาดู
เออขาวแต่หน้า
อืมค่ะเขาจะหนา
เบิ่งกันตาสิไปแล้วนั่นโอ้ยขี้ดิน
ถ้าข้อนั่นนะ
เออ เขาให้ทาคอนำอุ้ย
อืมอืม
ติดการร้อย
บัดใส่ใส่แต่หน้าบัดคอดำปื้อๆ <laughs> คือผู้สาวส่ำน้อยขี้ไคบ่ทันออก
อืม เออ ไป
ไป
ยามนั้นก็จัง
เบิ่งเป็นหยังเห็นหมาบ่ได้เบิ่งโอ้ย
อย่าว่าแต่พอแล้วไก่
ไปไปเบิ่ง
ไหนตัวไหนมันงาม
ไป
การประไว้
งามทั้งสอง
โอ้ยมันคนละพันก็ของไม้ต่อยดิ
ไปไปไป
แม่นบ่
ไปไปเล่นไปเบิ่งบ่องอันนี้เพิ่นไปไป
โอ้ยงามเว้ยงามอุ้ย
มา อะพอลุงเราสิพาไปเบิ่ง
อันนี้ไปต้ม
สวนสิพาไปส้มสวน
ของเราซื้อใหม่
ก็สิเก็บบรรยากาศให้เบิ่งเล็กๆน้อยๆนะคะเด้อบ้านน้องแปนค่ะบ้านน้องแปนบ่แปนได้หมู่บ้านหลายคักเงินหลายคักไหมล่ะ เป็นหม่องที่เจริญ
เนาะก็จะเลื่อนแล้ว
อืม
เป็นนี่
ตั้งแต่เรามาอยู่ใหม่ๆบ่อันนี้ซ้ำนี่เดี๋ยวนี้
ตัวนี้ตลาดเลย
บ่ว่าแต่บ่องใดแหละอืมแม่นเดี๋ยวนี้ตลาดเลยอะดากดำก็ไปกับตา <laughs> ติดตาคันแม่นเห็นนี่
มองเราจะออกไปนี่มันสิเปะสิอันนี้อยู่กวางอยู่เนาะ
อืม อืมปลาเขา
เขามาลีหน่อยเด้นี่
อืม
มันเขา
อืม ไปทางบ้านโนนศิลา โนนศิลาเลิงหมู่หนึ่งทับ โอ้หนึ่งจุดเจ็ดตำบลโนนศิลาเลิง อำเภออหย่างคล้องชัย จังหวัดกาฬสินธุ์
จะเลื่อนไม่รุดเรียนไหลได้
ติดทางใหญ่เนาะทางนี้ไปใช้เพิ่น
เออ
นั่งตลาดตัว
ไปย่างตลาด สายมือไปย่างตลาดอืมทางนี้แล้วพาไปเบิ่งสวนล่ะ
พาไปหาเห็ดบ่
ทางนี้เขาเฮ็ดข้าวเหนียวของข้าวเจ้าเนาะนี่เนาะมองในกระถอกล่ะมองในกระบ่ทันถอกกำลังสงสัยกำลังตั้งถอกหอดแล้วโอ้กวางเติบตัวนี้ติดหนทางดำเลยได้นี่เบิ่งเบิ่งสิเบิ่งเขตเคียงใดโอ้แล้วซื้ออิฐมาไว้ล่ะ
แม่ ไม่แห้งหอบสองร้อยกว่าอู้หู
นะ
โอ้อะไรนะ
ตาพา โอ้
โอ้กวางอยู่
กวางเติบตัวนี่เพราะว่าซื้อสองแสน
โอ
ก้วางหอดใช้พ่ออู้แล้วส่วนสาวเจยมาอยู่น้ำอยู่สาวเจยหูไก่สาวเจยผูกพันกับบ้านหัวหน้า
ใกล้อะเช้าก็ซื้อมาแล้วนี่
อืมอีพอจะเห็นเฮือนสไตล์โมเดิร์นอืมติดธงหน้าดีเนาะ
จะดีตัว
ดีตัวล่ะ เป็นอหย่างคลองน้ำบ่นั่นคลองทรงน้ำเออ ดีตัวล่ะ
สองแสน
อืม
ไปไต่หลังขาย
พ่อสื่ออยู่สองแสน
ถือกี่ตัวละนี่ถือกว่า
อืมตีทาง
ถือกว่าบ้านเฮา
แมน
เขาขายให้ซื้อดอกก็ว่ามีหม่องอยู่
คือ
นะ
อ๋อ ดี
ถือซ้ำซ้ำได้พี่เอาสองแสน
สองแสน
เนาะ
หอด
ติด
ตาม
เพียงต้น
ทางดำ
จริงถ้าราคาตามจริงอีหลีมันบ่ได้เดิราคา
ต้นไม้บ่ เพียงต้นไม้พุ่นบ่
นั่นเคียงปลาหญ้าน่ะ
นั่นเคียงต้นม่วงเรามาฮอดแดนหัวนี่หมองนี้
โอ้เคียงต้นม่วงผู้ตัวนี่
อืม
ไอ้ต้นม่วง
โอ้
ทางคนมันมันเป็นที่เอียงไว้จังซี่นะ
พุ่นพุ่นนะ
เออโอ้
อุ้ยเดี๋ยวไปห้องน้ำพอ
มันเป็นที่
ดีดีดีเนาะ
สวัสดีครับวันนี้เราจะไม่ได้มารีวิวแล้วนะครับ เราจะมารีวิวรถ
เพียงต้นม่วงพุ่นนะขายต้นม่วง
เราก็พามาเบิ่งละว่าอีหลาคันอยากมาอยู่ก็มาอยู่ละว่า
โอ้ย
แม่ไม่ต้องมาอยู่อยู่สติอุ้ย
อืม อืม
หนาม
สองแสนก็คือโอ้ย
ยังไม่ทันได้ว่าวอยู่
ยายนี่
ว้ายบ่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 ขี้ลายปาน
เฮ็ดผักบุ้งอะ
โอ้โหงามงามงาม
งามผักบุ้งแดง มันอะไรนี่
จังควายจังควายเยอะเลยจังควาย
เห็นบ่ โอ้ยได้เก็บเลยว่ะ
มันบ่งามเว้ย
โอ้ว่าบ่งามยังไงเบิ่งจิล่ะ
งาม งามอยู่งามอยู่
เนาะ
โอ้
เอาอันกรอบๆ
มองกระดิ่งบรรยากาศดีค่ะติดทงไห้ทงนา
อืม งามก็งามเด้อพี่น้องเอ้ยมาเก็บเด้อให้ล่ะ
หันอามาเบิ่งสิถ่ายรูปส่งให้ลูกเบิ่งหนึ่งสองสาม action
สู้ เยี่ยมห้อง
โอ้ นางงามเลิก
จะเลื่อนนี่อยู่
วัดทำบุญนำบัดนี้
ปลาไม่แต่บักใหญ่ๆได้อยู่นี่
ให้แข็งแรงแข็งแรง
อืมให้หายเก็บแขนเก็บขาให้แข็งแรงให้อายุร้อยปี
อุ้ยมักโลบ่แท้การลาบปลาแดก ตอนอุ้ยอย่าเลิดแล้วละของ เขาเอาโทรพี่ได้อย่าเลิด
ตัวนี้ก็ได้เอออุ้ยตัวนี้
อย่าเอามือ
อืม
งาม
อืม
งามอยู่
อ่าบ่งามจังไดเด่น
มึงสีกับหูจักแล้ว
อืม
อืมมันงาม <laughs> มันแดงจึงคืง
บองได้เลยนี่ฟัก
อืม
บองไอ้เอ็น
เวลาอันนี้คอยเอาเอาใหม่เล่าเด้อ
ลูกปลาแดก อืม
เนาะ
แม่นแล้วก็เอาข้าวสาร
เปิดออกกันนะ
ข้าวเจ้ามาให้เรานำ
ก็มาคือเก่านั่น
แล้วมีแต่ข้าวเหนียว
ไอ้เบิ่งเปิดที่ละคอยเปิดว่าเป็น
ก็ดึงออกเลยตัวเนาะอืม
ตุบ
นั่นไหม
อ่าเท่าละพี่ เท่าละพี่
ต้องมาพี่บันนี้ลัง
ทับพี่ อืมคนมาเบิ่งปลาแดกเบิ่งอยู่ไกลๆอีพ่ออย่าบัง
อุ้ยตัวนี้ขาว ตัวนี้มันทัดเป็นเลยนี่
อันนี้พ่ท่านได้ใส่เม็ดผักกะสีก
ฮะ
จังแล้วแม่สู้ว่าเอาทั้งนี้เนาะให้
นะ
อืม
ตัวเป็นอยู่นี่
เป็นนั่นละ
อุ้ยยังดีๆอยู่โอ้เป็นท่านได้ใส่
ใส่แล้วมึงจะไปปรุงไหมก็ได้เอา
ดี
ขัวห้ามขัวหยังใส่ก็ได้ดีนะ
อืม มันมีปลาแดกหนูกับปลาแดกบ่หนู
ปลาแดกนง
นี่บ่โน่นนี่
อืม
ปลาแดกนง
นอกจากพุ่น
พี่น้อง
อ๋อ
ทางพุ่นเอิ้นโนผมเราบ่เข้าใจ
ปิด
ปลาแดกนง
ปลาแดกโนงเออใครจุปลาแดกโนง
พี่น้องหูดังถือกินบ่ค่ะพี่น้อง
เฮ้ยมัดคู่
ดังผ่านจอบ่
อืมย้ายขึ้นหน้ารถ
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวให้เล่าล้างสบู่ล้างอันนี้บ่เป็นหยังดอก
เออ
ว่าสั่นก็ให้เล่านางหลัง
นั่งกระบะ
นั่งกระบะเลย
นี่พ่อก็ไปหาปลาดีดีดีมาให้อีแม่คั่วเฮ็ดอันนี้
อุ้ย
กลับมาจากไปเบิ่งทีเบิ่งทางแล้วแล้วแล้วก็พามาเปิดผอบเด้อค่ะ เด้อ
อ๋อดึง
อ่าทอละพี่ทอละพี่
เอาเอาเอาพี่ใบเอาของใหม่แล้วเหมือนเดิม
ทอละพี่
อย่างเลย
อย่าจกหลายใหญ่
บริโจกเอาอันนี้ออกสิ
อืม โอ้ยอันนี้เราใส่มีผักกระเฉงแล้วอุ้ยแซ่บแซ่บแซ่บงามงามงาม
โอ้อันนี้งามแล้ว อันนี้อันนี้คือกันกับอัน
งามเลย
อันนี้แหละ
นี้เลย
เออ
ชีถังชีปุกพ่อมาเด้อพี่น้องมากินปลาแดก
สีงามพี่น้อง ชมพู่
อืม
ปลาแดกกาฬสินธุ์
อืม
ถ้าประแดกออกออกสีชมพูนี่
ไปเบิ่ง
แจ๊ะบางอย่างมันเข้มบ่
ถือว่าเยี่ยม
โอ้ยตัวนี้เราบ่ได้เอาออก
อืมบ่ออกก็บ่พิบ่เป็นหยัง
อิหยัง
มันก็มันก็คั่วมันคั่วยังฮอดสามทุ่มสี่ทุ่มพุ่นเนาะมันก็สิเทิง
อืม
กอกอันนี้นำนะ
แม่ป่าแล้วมักจังซี่แหละอะแล้วคั่วเก็ดป้าแล้วน่าก็กินยาแก้ข้าวแล้วนำ
บ่ลืมก็เป็นเด้ เอาทางนั้นออกมานำลูก
ทางน้ำมันนะ
ตอนนี้แม่ป่าอยู่นะม่วนกลุ่ม
อืม
แล้วเบาดีดีดี
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
มาจีกปลาแดก
มันจีกประเด็กงามจังเลยบ่นี่
กาฬสินธุ์เฮ้อยังมีอีกอยู่นะ
มี
นี่เราแถไปให้หมดเดี๋ยวนี้เราว่าจะไปหาเลขเขาให้เราอยู่
บ่
อืม
ให้ลูกให้เต้านี่ละ
เออบ่เราเอาไว้ให้ลูกให้เต้ากิน
แล้วแต่เขาสิเอานั่น
อืมอืม
อืมเอาไว้
อืม
เปิดออกเบิ่งกันแล้วลูก
อีหยังว่าสิว่าติ
หาเขาไว้ก็ดีคือกันล่ะแต่
ตาย
อืม
ว่า
ให้แต่ลูกเต้าได้กินลูกเต้าบ่ได้เฮ็ดนา
นี่คือสาปลาหน่อย
จ้า
สาปลามาไว้เฮ็ดไว้ให้กินนะ
แม่นบ่ ลูกเต้าบ่ได้เฮ็ดนา
จ้าจ้า
อืมอืม
เออ
อืมนี่
นี่เปิดยายเลิศเปิดนั่นคน
อืม
งาม
นั่น
อืม
เขาขายทางละสามร้อยสี่ร้อยคนไหนนี่
อืม
หึบ่ต้องไปให้เขาซื้อๆเด้อ
คุณ
งามงาม
อุ้ย
นี่จะตัวที่สวย
สุดยอดเลยนี่
บอแหละเนาะแล้วก็อันนี้
เลยนะ
เออ
แล้วก็เมาบอเมาสามาคือกัน
โอ้ยนี่มีแต่ตัวงาม
แล้วก็มาเฮ็ดอันนี้เฮาก็
อืมเนี่ยเราเอาไว้ถ้ากินลูก
อืม
อืม
โอ้ยอันกูล้างมือกูอยากเข้าไปขึ้นรถ
อืมนี่เนี่ยเอ้าที่กลับจังไดกลับเดี๋ยวนี้บอกให้จังได
จ้าจักหน่อยนี่แหละ
เอ้
จ้า
กินข้าวแล้วกันยังเมื่อ
จ้าบ่ยากดอก
อืมปิดไว้ลูก
กินข้าวก่อนยังเมื่อ
กูอยากเข้าไป
มันบ่โดนดอกขี่รถแผ่นแม่ให้แจ็คเส้นทางเนาะ
จ้า
อืม
นี่แหละเหมือนผุดเอาใหม่เอาเหมือนเราเอาไปเหมือนน่ะ
บอย
ถ้าว่าอันทางนี้วันนี้บ่ได้ไปเลยเนี่ย
อืมผลประแดกเฮียแตกเฮียแต้นเฮียแตกเฮียแตนไหมล่ะ
แม่เฒ่าบ่จกเด้
เด้
แม่เฒ่าให้
ตัวนี้ประเด็กแบบไหนนี่
ปลาแดกอันหมู่เดียวกัน
อันตัวนี้มันมันเป็นตัวนั้นบ่ทันได้เป็น
นี่ต้องจะเอาไปมีตัวใหญ่ๆเห็นไหมห้ามถือกันคักบัดนี้
ปลาแดกละกะ ได้ติ๊บเขาวนำเด้อค่ะพี่น้องอยู่ติ๊บเขาอยู่บ้าน
เออ
ขอบคุณครับ
ถ้ารู้ว่าเป็นหลักฐานนำ
คนคนปลาแดกตัวนั้นนี่
ซื้อผ้า นั่งซื้อผ้าใส่เด้อลูก
ไป
มันยังว่าติดกองเด้อซื้อ
จ้า
เอา
ผ้าพื้นละสิบ
นี่
อ๋อ
บาท
แหละสารคามมักข้าว
อ๋อจ้าจ้า
ใส่ชั้นในมันแน่
เหนียว
คนปลาแดกจนเหงื่อแตกเหงื่อแตนแล้วติ๊บเขาแล้ววันนี้ถือใช่ปัญญัง
แล้วเบิ่งซื้อผ้าซื้อผ้ามันสิมีผ้าใส่กองเข่าแม่ลูกเอ้ยบ่ใส่แตะเข่า
ฮะ ห่วยแถมแถมลูกมันนำ
แมนครับแมน
เวลา
แถมลูก
ต้องใช้
เขาของ
น้ำ
ผ่า
เขาดึงของออก
ใส่
นั่น
มาเลย
ครับ
นั่นไปวัด
เออแถมลูก
เอา
กินข้าว
นำ
นี่ไหม
ไปวัด
แถมลูกนำ
เอาใส่ห่อเข่าไปเก็บเห็ดเก็บหยังอะนะ
แมนแมนแมน
ไปเก็บเห็ด
แมนแมน
เอาบักลายจากไฟเอาตายบ่ดับเนี่ย
โอ้ อืมเบิ่งเลยค่ะ
โอ้ยอยากไปอีกโอ้
คนสุรินทร์บ่มี
บ่ไอ้นั่น
บ่มี
บ่
บ่มี
มีอยู่หากว่าซื้อ
อันนี้พ่อก็ซื้อใหม่ๆอยู่นี่ซื้อเอาบ่ทันได้ใส่
เออ
แล้วเบิ่งซื้อ
ไป
แม่น
ถุงใส่แล้วลูกถุงถุงใส่กองเขาเด้ออย่าเอาอย่าใส่เขาอืมบ่ชอบ
บ่สุรินทร์มีใส่ก็แป๊บเดียวบ่ฮู้วิธีถนอมรักษาแหม
เอาแบบไหนเอา
แม่น
ซื้อแป๊บ
แบบเอา
คัน
เดียวนี่
หยัง
คันมันดำเฮาก็เอาตัวนี้เปลี่ยนก็เอาตัวนี้ซัก
อ๋อ
โอ้ทงใส่เขานะ
เข้าใจไหมคะมันเป็นถุงผ้าขาวๆนะยาย
มันเป็นผาขาว
จ้ะ
อืมเดี๋ยวสิใส่
ผ้าขาว
ครับเพิ่นสิเย็บเป็นตรง
ทั้งใน
เป็นตรงอ่ะ
เออมันสิเป็นถุง
เออเออ
อ่าใต้
แล้ว
แม่น
เข่า
ไปซื้อไปซื้อในแถวนี้มีแถวบ้านเฮาบ่มี
อืม แม่น
โอ้ยอยู่นี่มีเยอะแยะอยู่เรือนไทยเรือนไทยก็มี
เด้ร้านค้า หวดบ้านผมก็มี
อ่า
หวดบ้านน้องแสนก็มี
มีถุงใส่ข้าวนี่แล้ว
ไปค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด้อ
สวัสดี
คุณ
ค่ะเด้อ
ค่ะไปก่อน
ยายแสนสวย
คุณยายแสนสวยแล้วมาเล่นนำ
นะ เออให้โชคดี
อย่าเอิ้นอย่าเอิ้นยายถอแล้วสิ
คุณแม่
คุณแม่คือจะได
เอิ่นรถ
เราเป็นน้อง
ติ เออรู้เลยว่ะ
ยาย
พวกผมเนี่ยเอิญคุณแม่
เออ คุณแม่แม่
อ่า
เป็นแม่
เออแม่
แม่น
แม่นั่นแหละ
ขอบคุณค่ะที่แวะเวียนมาเล่นนำเราเราเราบ่ทันเห็นซะเจยได้
คุณคุณแม่เตียวมีแต่รุ่นหกสิบ เจ็ดสิบคุณเด้อ
เออที่
เรามาเราแวะ
เตียว
มานี่
แตนแล้วว่ะ
มานี่ยายก็มีมา
ไปเลยอีพ่อ
เออไปไปลูกไปไป
ไปลูกไปมา
ไปเด้อไปเด้อ
อืมไป
อ่ะ
มาเนี่ยตา
ไปก่อนไปเล่น
ทิ้งทิ้ง
ให้นี่นี่ละคุณ
เออ
น้ำเดี๋ยว
ฮอด
ไปไป
สิมาเล่นน้ำใหม่
จังมา
ไปไป
เออพ่อไป
ใหม่
ไปแล้วนะไปแล้วนะคุณลุงสวัสดีจ้าให้โชคให้ดีนะ
ก็ได้พ่อได้ยากหรอก เออ เออ
ให้โชคให้ดี
เออให้โชคให้ดี
กอดกอดดิกอดพ่อกอดอีตา
โชคให้มันซื้ออายุเจ้าของมันบ่ออกไป
เออ ให้โชคให้มัน
ครับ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 เออมาเก่งครับแต่ว่า
ไปเจ้าของซื้อมันบ่ออก
ไปเอาเดี๋ยวจังมาใหม่มาอีก
อืมใต้งามกูมั้ง
มาหยามมาเยือนใหม่เด้อครับพี่น้องเด้อ
อ่า
ค่ะ
แล้วคอยมาใหม่
เดินทางกลับแล้วค่ะพี่น้องตอนนี้ หมอสิหอดแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ้พี่เนาะ
เท่ติดกินไม่ได้
นั่ง ดังกับพึงพึงแม่แม่เนาะค่ะพี่น้องใส่แว่นตา
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ไปเฮือนแล้วกับจากกาฬสินธุ์กับสู่สุรินทร์เฮาความจริงกะไปหลายหม่องต่อหลายหม่องอยู่เด้อค่ะ
ลาข้าม
เด้อแต่
มหาสารคาม
รวมๆคลิปเนาะค่ะเนาะตัดต่อออกหรือว่าหม่องแน่ก็บ่ได้ถ่ายเนาะค่ะเนาะบ่แม่นว่าเฝ้าไปเฝ้ากลับเลยก็ได้นั่งคุยนั่งเล่นนั่งหัวกันอยู่แวะเที่ยวนั้นเที่ยวนี้อยู่ข้างทางเนาะค่ะเนาะ
วัดบาง
<laughs> เดี๋ยวสิว่าพี่น้องคือเผาไปเผามาแต่คือบ่อันนี้ก่อนนะไอ้อันนี้อยู่ค่ะ แบบว่าเก็บภาพนิดๆหน่อยๆหม่องละนิดหน่อยหม่องละอันนี้ซื่อๆ
เดี๋ยวนี้ฮอดสารคามกายสารคามน่ะติ
เนาะค่ะ ก็สิมาใหม่อยู่ค่ะมาเล่นนำพ่อลุงแม่ป้าใหม่อยู่.